รอบรู้เรื่องราวสุขภาวะในห้องนอน แบบฟังง่ายได้ความรู้ กับรายการเรื่องบนเตียงกับนายหมอนข้าง
พี่ส้มเป็นอะไรไปทำไมหน้าตาดูไม่ดีเลยพี่
เพลียนอนไม่ค่อยหลับ เนี่ยก็เข้านอนไวแล้วนะ แต่กว่าจะหลับก็ปาเข้าไปตี 1ตี 2
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นเลยพี่ส้ม
ไม่รู้เหมือนกันทำไงดีอะ
งั้นต้องลองทานอาหารที่ทำให้หลับง่ายๆหลับลึกหลับยาวถึงคืนกันพี่
อาหารที่ทานแล้วหลับง่าย มีด้วยเหรอตั้ม
มีสิครับพี่ส้มมีตั้ง10อย่างเนี่ยถ้าอยากรู้งั้นไปฟังรายการเรื่องบนเตียงตอนทานอะไรดีจะทำให้หลับสบายกันเลย
จ้ะจ้ะไปฟังกันเลย รายการนี้ชอบชอบ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบนเตียงกับผมนายหมอนข้างนะครับทาง prd7podcast เรื่องดีๆมีทุกวันแค่ฟัง prd7podcast ก็จะมีรายการที่มีเนื้อหาสาระต่างๆ11รายการนะครับสลับสับเปลี่ยนกันให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยนะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตละนะครับส่วนเรื่องบนเตียงของเรานี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาวะ ในห้องนอนนะครับเกี่ยวกับ นะครับข้อมูลที่จะทำให้เรานั้นนอนหลับนะอย่างมีความสุขเพราะการนอนหลับก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนเป็นการชาร์จพลังที่ดีที่สุดละนะครับก็มีเนื้อหาสาระที่แตกต่างกันมาหลาย EP นะครับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารก่อนนอน EP ที่แล้วเนี่ยเป็นอาหารที่ห้ามทานนะฮะเพราะทานแล้วนี่จะทำให้ร่างกายเนี่ยมันทำงานหนักมันอาจจะเกิดอาการกรดไหลย้อน จนทำให้นอนไม่หลับ แต่ EP นี้เนี่ยเป็นอาหารที่ควรทานเลยนะฮะจะทำให้เรานั้นนอนหลับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับในเบรกแรกเนี่ย นะครับอยากจะมาย้ำกันก่อนว่าการที่คนเรานั้นนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปัญหาโลกแตกของหลายๆคนเลย หลายๆคนเนี่ยบางทีพอ เกิดอาการเครียดพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้าเงี้ยกังวลเอ๊ะเดี๋ยวตื่นสายเอ๊ะเดี๋ยวตื่นไม่ทันทำให้นอนไม่หลับ บางคนเอ๊ะ หรือว่าตอนกลางวันเนี่ยเราดื่มกาแฟมากเกินไปนี่มันก็เกิดมาจากหลายสาเหตุ แต่ทางการแพทย์นี่นะครับเขาบอกว่าเรื่องการนอนไม่หลับเนี่ยมันเกิดมาจากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัญหาด้านร่างกายครับการนอนไม่หลับที่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมน นะครับเช่นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในวัยรุ่น นะครับทำให้รูปแบบการนอนเปลี่ยนไปเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวอันนี้ก็อาจจะมีได้นะครับหรือการนอนไม่หลับที่เกิดจากอาการกรดไหลย้อนอันนี้ก็นำข้อมูลมาเสนอตั้งแต่ EP ที่แล้วนะครับก็คือการที่เรานั้น ทานอาหารนะครับบางประเภท มากเกินไป แล้วก็ทิ้งช่วงน้อยเกินไปแล้วก็นอนเลยอย่างเงี้ยนะร่างกายมันยังย่อยไม่เต็มที่เกิดกรดไหลย้อน นะปวดแสบปวดร้อนคอเนี่ยก็ทำให้นอนไม่หลับได้ หรือเกิดจากอาการเจ็บปวดเช่น ปวดท้อง ปวดตามเนื้อตามตัวทำให้นอนไม่หลับอันนี้ก็เป็นไปได้นะอย่างผมเนี่ยเวลาไปวิ่ง ผมมันปวดเมื่อยมากเลยไปทานยาคลายกล้ามเนื้อบางยี่ห้อเนี่ย พอนอนแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีเข็มมาจิ้มตามตัว นะครับไปทั่วตัวเลยมันก็ทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับนะครับ หรือ การที่เราเนี่ยดื่มคาเฟอีนดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่ก่อนนอนเนี่ยก็จะทำให้หลับยากเช่นเดียวกันเพราะร่างกายมันตื่นตัวนะครับมันหลั่งอะดรีนาลีนว่างั้นเถอะนะครับ หรือปัญหาด้านพฤติกรรมนะฮะเช่นการนอนกลางวัน บางคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆจะเห็นนะเด็กๆเนี่ยกลางวันเนี่ยนอนพอกลางคืนเลยหลับยาก 3-4 ทุ่มมันยังไม่หลับ ผู้ปกครองบางคนก็เลยนะครับมีวิธีการก็คือไม่ยอมให้ลูกเนี่ยนอนกลางวันอันนี้ก็มีเหมือนกันชวนลูกเล่นกลางคืนจะได้หลับนะครับและปัญหาที่เกิดมาจากด้านจิตใจฮะ ก็คือความวิตกกังวล ไม่สบายใจก็อย่างที่บอกครับบางคนเนี่ย วันรุ่งขึ้นเนี่ย ต้องไปประชุมมีงานภารกิจเช้าต้องตื่นเช้า ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วนะ แต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะตื่นหรือเปล่า นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยไม่ตื่นไง ก็เลยเกิดความวิตกกังวลมันก็พานให้นอนไม่หลับ นับแกะตัวที่หนึ่งตัวที่พันแล้วก็ไม่หลับนะเพราะว่าวิตกกังวลมากเกินไป หรือนะครับเกิดจากอาการเครียดภาวะโรคเครียดอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็ผมนี่ก็เคยเป็นนะตอนทำงานบริษัทเอกชนเนี่ย รู้แล้วว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยในที่ประชุมเนี่ย เราโดนเล่นแน่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ทำให้เครียดฮะ ก็คือนึกถึงคำพูดที่จะชี้แจง เครียดว่าเอ๊ะนะเราจะแก้ต่างได้ไหมอย่างเงี้ยมันทำให้นอนไม่หลับเป็นไปได้เลยนะฮะทั้งที่บอกอย่าเครียดอย่าเครียด แต่ว่าของแบบนี้เนี่ยเมื่อมันเครียดแล้วเนี่ย มันก็สงบยากเลยเพราะอาการเครียดตอนเวลานอนเนี่ยมันทำให้นอนไม่หลับ รวมถึงการนอนไม่หลับที่เกิดจากโรคซึมเศร้า นะโรคไบโพล่าหรือว่าโรคจิตเวชอื่นๆนะครับนอกจากนี้การนอนไม่หลับก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องสภาพแวดล้อมก็ได้นะครับเช่นในห้องนอนนั้นมีแสงสว่างมากจนเกินไป นะครับเคยนำเสนอข้อมูลไปแล้วใน EP ก่อนนะว่าเวลาที่มันมีแสงสว่างในห้องมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่ง นะมันจะหลั่งออกมาเพื่อกระตุ้น ให้เราตื่นตัวให้เราตื่น เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอฮอร์โมนเหล่านี้มันทำงานเองโดยอัตโนมัตินะ เราเนี่ยไปสั่งการมันไม่ได้ก็เหมือนเวลาเรานอนหลับนี่แหละ แล้วพอพระอาทิตย์ขึ้นเริ่มมีแสงแดดส่องเข้ามาในห้องนอนเนี่ยร่างกายมันก็จะตื่น นะเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้มันหลั่งออกมาเช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่าในห้องนอนเนี่ยมีแสงสว่างมากเกินไป มันก็นอนไม่หลับหรือ การที่มีเสียงรบกวนขณะนอน อันนี้น่าจะเกิดโดยเฉพาะกรณีที่เวลาไปนอนต่างจังหวัดไปนอนตามโรงแรมเก่าๆแล้วก็แอร์เสียงดังเนี่ยบางคนนอนไม่หลับนะ ทั้งๆที่ ห้องนอนตัวเองในบ้านเนี่ยมันก็มีเสียงแอร์ แต่มันเคยชิน นะฮะอย่างผมเนี่ยบ้านผมเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟ ตอนมาซื้อบ้านใหม่ๆเมื่อสัก10 กว่าปีก่อนเนี่ยโอ้โหเวลารถไฟมานี่ตื่น แต่พออยู่ไปเกือบ20 ปีอันนี้มันชินฮะรถไฟวิ่งในเราไม่รู้ตัวแล้ว สมัยก่อนเนี่ยตอนซื้อบ้านอยู่ใหม่ๆเนี่ยดูโทรทัศน์เนี่ย พอรถไฟวิ่งผ่านเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าจะวิ่งมากี่รอบอะรู้เรื่องหมดเพราะมันเคยชินนะเพราะฉะนั้นแหละฮะถ้าเราไม่เคยชินแล้วไปนอนตามโรงแรมแล้วมีเสียงแอร์ดังๆนอนไม่หลับหรือการที่อุณหภูมิในห้องสูงเกินไปเย็นเกินไปนี่ก็เกิดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุก็คือการทำงานที่ต้องปรับเปลี่ยนเวลานอนตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยร่างกายมันก็จะมีนาฬิกาชีวิต พอถึงเวลาเนี้ยสมมุติว่า 3-4 ทุ่มเนี่ยเราก็จะนอนเป็นประจำเนี่ย แต่วันเนี้ยไม่นอนหรือไปนอนก่อนเนี่ยมันก็จะไม่หลับ นะต้องใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ปรับเปลี่ยนนาฬิกาชีวิตเช่นเดียวกันนี่คือ ปัญหาครับที่ส่งผลทำให้เรานั้นนอนไม่หลับ นะครับจะเห็นว่ามีหลากหลายสาเหตุเลยทีเดียวนะครับ
คุณกำลังฟัง prd7podcast
คราวนี้เราก็มาฟังกันละครับว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราจะควรที่จะทานอะไรก่อนนอน เพื่อให้มันหลับสบายสบายอันนี้สำคัญมากเลยทีเดียวนะครับการเลือกรับประทานอาหารมื้อเย็นมื้อก่อนนอนเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับข้อมูลนี้ตรงกันแทบจะทุกเว็บไซต์ทุกข้อมูลเลยนะครับก็คือ นมอุ่นๆนี่แหละอันนี้สำคัญมากนะครับเขาบอกว่าการที่เราดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนสักแก้วเนี่ย นะครับมันจะช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้ง่าย การดื่มนมอุ่นๆเนี่ยมันจะเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายครับ ทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย นอกจากนี้ครับมันยังมีกรดตัวหนึ่งครับซึ่งจะไปเปลี่ยนเป็นสาร เซโรโทนินทำให้รู้สึกผ่อนคลายความเครียดความวิตกกังวล เมื่อร่างกายเนี่ยผ่อนคลาย ไม่เครียดไม่วิตกกังวลสิ่งที่ตามมาก็คือมันก็จะหลั่งฮอร์โมนนี่แหละทำให้เราเนี่ย เกิดอาการง่วงนอนแล้วก็นอนหลับได้ง่ายขึ้นเห็นไหมฮะสำคัญมากเลย นะครับนมอุ่นๆนี่แหละนะครับ มันจะทำให้เราหลั่งสารทำให้รู้สึกผ่อนคลายคือสารแห่งความมีความสุขว่างั้นเถอะเนี่ยตรงนี้สำคัญมาก ถ้าหลั่งสารตัวนี้ออกมาก่อนนอนแล้วมันก็จะหลับสบายหลับได้ง่ายขึ้นง่ายๆเลยฮะดื่มนมอุ่นๆเท่านั้นเองนะครับใส่แก้วแล้วไปเวฟก็ได้ อุ่นๆเนาะ นะครับอาหารตัวต่อมาก็คือกีวีนี่แหละครับ เพราะว่ากีวีนั้นเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ มีข้อมูลนะครับว่าการรับประทานกีวีนั้นจะช่วยให้นอนหลับดีขึ้นเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่ากีวีนั้นมีวิตามินซี ซึ่งหากร่างกายครับได้รับวิตามินซีในปริมาณเพียงพอเนี่ยก็จะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ในร่างกาย ซึ่งฮอร์โมนตัวเนี้ยมันจะมีผล ต่อการนอนหลับนะครับนอกจากนี้ครับ กีวีก็ยังมีทริปโตเฟนครับซึ่งสัมพันธ์กับการผลิตฮอร์โมนเซโรโทนินอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่แหละเมื่อสารตัวนี้มันหลั่งออกมาเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ย คลายเครียดคลายความวิตกกังวลรู้สึกผ่อนคลาย มันก็จะส่งผลเลยฮะให้ร่างกายเนี่ยง่วง คือพูดง่ายๆจะทำให้เราหาวนอนเลย นะแล้วเราจะทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้น ทานกีวีนี่แหละนะครับอันนี้จริงๆ ตาม ร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้ก็มีขายทั่วไปแล้วนะแบ่งขายแพ็คละ2ลูกบ้าง3ลูกบ้างนะครับ เลือกลูกที่มันนิ่มๆหน่อยเนี่ยเป็นทริคนะเพราะผมได้ทานประจำ พอนิ่มๆเนี่ย ผ่าครึ่งแล้วใช้ช้อนเนี่ยตักได้เลยคว้านได้เลยนะมันจะหวาน แต่ถ้าแข็งๆหน่อยเนี่ยมันจะไม่ค่อยหวานนะครับ อาหารตัวต่อมาครับก็คือง่ายๆเลยคนไทยเนี่ยโอ้โหเจอบ่อยกล้วยหอมนี่แหละครับ เขาบอกว่าอาหารที่ช่วยให้เราเนี่ยหลับได้ง่าย แล้วก็หาทานได้ง่ายมากๆเลยนะฮะก็คือกล้วยหอม นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า กล้วยหอมเนี่ยมันจะมีกรด นะครับตัวหนึ่งซึ่งจะไปเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนินเช่นเดียวกัน มันก็จะทำให้เราเนี่ยคลายเครียดลดความวิตกกังวลแล้วก็จะทำให้ง่วงนอนโอ้โห ที่สำคัญมันอิ่มท้องด้วย กล้วยหอมเนี่ยนะแล้วก็มีจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหาทานได้ง่าย ไม่ต้องไปหาซื้อตามตลาดอะไรให้มันวุ่นวายเดี๋ยวนี้มันตามร้านสะดวกซื้อมีหมดนะครับแพ็คละลูกเนี่ยสบายๆนะหาทานได้เลยนะครับ กล้วยหอมนี่นะฮะโอ้โหง่ายสุดเลย นะครับ มีสารที่จะทำให้เราเนี่ย ง่วงนอนได้ง่ายรู้สึกผ่อนคลายนะครับ อาหาร นะครับตัวต่อมาก็คือปลาแซลมอนโอ้อันนี้ของดี <laughs> จะบอกว่า ของแพงก็ได้นะจริงๆก็มีหลากหลายราคา นะครับเขาบอกว่าช่วงก่อนนอนจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะครับไม่ควรจะรับประทานอาหารมื้อหนัก นะครับแต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับมื้อเย็นเนี่ยต้องทานอาหารเพราะมันหิว ถ้าหิวแล้วก็มันจะนอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าต้องทานจริงๆเขาบอกว่าการเลือกทานอาหารเบาๆเช่นปลาแซลมอนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าปลาแซลมอนเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีครับและยังมีกรดไขมันโอเมก้า3ที่มีประโยชน์ ต่อสุขภาพนะทั้งสมองและก็หัวใจด้วย นะช่วยลดอาการอักเสบในร่างกายที่สำคัญครับก็มีผล นะต่อสารเคมีในสมองก็คือพวกเซโรโทนินนี่แหละนะครับเนี่ยมันจะทำให้หลั่งสารตัวนี้ออกมาก็คลายเครียดคลายความวิตกกังวล แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายเช่นเดียวกันอันนี้ก็ อาจจะ ไปซื้อนะตามห้างสรรพสินค้าโมเดิร์นเทรดต่างๆนะเอาแบบเกรดที่ ทานแบบทานสดซูชิอย่างเงี้ยนะครับนะมาเก็บไว้ ในตู้เย็น พอมื้อเย็นก็ นะเอามาทานอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อาหารตัวต่อมาครับก็เป็นอาหาร เมล็ดอัลมอนด์ ก็จะช่วยหลับได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่าเมล็ดอัลมอนด์เนี่ยจะมีแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุนะครับที่มี ส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะครับที่จะไปสื่อ ประสาทที่มีผลต่อการนอนหลับนะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับมันก็จะมีทริปโตเฟนที่จะสัมพันธ์กับการผลิตเซโรโทนินและก็เมลาโทนินทำให้เรารู้สึกสงบรู้สึกผ่อนคลาย แล้วจะกระตุ้นการนอนหลับในร่างกายด้วยอันนี้ก็สำคัญนะฮะเมล็ดอัลมอนด์ ก็มีขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะ ขายเป็นห่อเป็นซองเป็นแพ็คอันนี้ก็หลากหลายราคาก็ไม่แพง นะครับซองหนึ่งก็ไม่เกิน50 บาทนะครับซื้อได้ง่ายๆนะอันนี้ก็คือเมล็ดอัลมอนด์ นะจริงก็มีทั้งแบบ ผสมอยู่ในช็อกโกแลตก็มีแต่นี้ทาน หาซื้อแบบเพียวๆได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น5อาหารอย่างแรกนะครับที่ รับประทานและจะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นนะฮะนมอุ่นๆผลกีวี กล้วยหอมปลาแซลมอนและก็เมล็ดอัลมอนด์ครับ
เรื่องบนเตียง
ป้าข้างบ้าน
บุพการีที่เคารพ
ลับลมคมไทย
เอาดีเข้าตัว
จันเจ้าขา
เกษตรเงินล้าน
ช่างประจำบ้าน
อังกฤษติดปาก
ฟังจีนไปด้วยกัน
และคนคุยข่าวพอดแคสต์
11 รายการใหม่ที่น่าฟังทั้งนั้น
แล้วจะฟังได้ทางไหนเนี่ย
ก็เปิด YouTube แล้วไปฟังที่ช่อง prd7podcast เริ่ม 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ต้องติดตามฟังให้ได้นะทุกคน
เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง prd7podcast
คุณกำลังฟัง prd7podcast
อาหารตัวต่อมาครับที่จะทำให้เรานั้นนอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับนี่จากข้อมูลเลยครับเขาบอกเวลาเรานอนไม่หลับเนี่ยนะครับต้องไม่ลืมนึกถึงข้าวโอ๊ตนี่เพราะข้าวโอ๊ตเนี่ยนะครับเป็นอาหารที่ช่วยให้เรานั้นนอนหลับครับเพราะว่าทริปโตเฟนซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่มีอยู่ในข้าวโอ๊ตเนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญกับการผลิตนะครับฮอร์โมนเซโรโทนิน นะครับในร่างกายนี่แหละนะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นลดความเครียด รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะทำให้เรานอนหลับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอาหารแต่ละอย่างที่นำเสนอเนี่ยมันก็จะมีส่วนสำคัญนะฮะต่อการผลิตเจ้าสารเซโรโทนินนี่แหละนะครับซึ่งจะทำให้เรานั้นรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ข้าวโอ๊ตเนี่ยเขาบอกว่ามีนะเพราะฉะนั้น ก็ทานข้าวโอ๊ตนะกับนมร้อนๆก็ได้มันก็เข้ากันเลยนะเพราะไหนๆต้องทานนมอุ่นๆอยู่แล้วนะก็ทานกับข้าวโอ๊ตเลยก็เข้ากันดีแล้วก็นะครับอาหารตัวต่อมาจะเป็นเครื่องดื่มที่จะทำให้เรานั้นหลับได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตอนนี้ นะครับมีการโปรโมทขายกันใน โซเชียลค่อนข้างจะเยอะนะครับและผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานนั่นก็คือชาคาโมไมล์ นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะดื่มอะไรเนี่ยนะครับให้หลับสบายเนี่ยก็ลองดื่มชาคาโมไมล์ก่อนนอนสักแก้ว เพราะอะไรครับเพราะว่าชาคาโมไมล์เนี่ยนะครับมันเป็นสมุนไพรที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ที่สำคัญครับช่วยให้เราเนี่ยนอนหลับได้นานขึ้นนะครับเพราะว่า ชาคาโมไมล์ก็จะมีสารที่มีผล ต่อระบบประสาทที่จะทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะครับ จริงๆมันก็สีมันเหมือน ชาเก๊กฮวยเหมือนกันนะ <laughs> ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็ เลือกได้ทั้งแบบที่ผสมน้ำตาล หรือจะมีสารช่วยความหวานที่ ไม่ใช่น้ำตาลก็ได้นะครับหรือจะเป็นชาคาโมไมล์เพียวๆก็ได้ถ้าเป็นเพียวๆเนี่ยมันก็จะจืดๆหน่อยนะครับแต่ถ้าผสม นะครับหญ้าหวานเนี่ยมันก็จะเข้ากันดีมีหลากหลายราคานะท่านผู้ฟังครับ ถ้าเป็นแบบชาที่มาจากต่างประเทศดังๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะกล่องละหลายร้อยนะ หรือถ้าเป็นชาแบบไทยๆ ผสมหญ้าหวานเงี้ยกล่องหนึ่งก็ 80-90 บาทก็มีในร้านสะดวกซื้อมีจำหน่ายผมเนี่ย ทานประจำนะสมัยก่อนเนี่ยผมไม่ทานกาแฟนะผมจะทานชาคาโมไมล์นี่แหละแต่ก็ยอมรับว่า มันมีบางยี่ห้อเนี่ยพอเขาผสมน้ำตาลเนี่ย มันทานแล้วมันหวาน กำลังดีแล้วมันก็ได้ความรู้สึกแบบเหมือนทาน น้ำเก๊กฮวยเลยนะท่านผู้ฟังครับอร่อยมากชาคาโมไมล์เนี่ย นะ ทานแบบอุ่นๆนะครับก่อนนอนมันจะผ่อนคลายแน่นอนนะแล้วทำให้เราเนี่ย หลับสบาย หลับได้ง่ายขึ้น แล้วก็หลับได้อย่างยาวนาน นะครับ เลือกได้เลยนะหลากหลายราคาชาคาโมไมล์ รับรองว่าคนที่ไม่เคยดื่มดื่มแล้วจะติดใจนะเพราะผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ดื่มนะแล้วก็ติดเลยล่ะว่างั้นเถอะนะครับ อาหารตัวต่อมาครับก็คือวอลนัทนะครับซึ่งเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง แล้วก็มีสารอาหารหลายอย่างเลยช่วยให้เรานอนหลับครบเลยนะทริปโตเฟน เมลาโทนิน รวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระ สารเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะฮะไม่ต้องไปจำชื่อมันก็ได้ มันแค่มีส่วนสำคัญที่พอหลั่งออกมาแล้วนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยลดความเครียดคลายความวิตกกังวล พอร่างกายไม่เครียดไม่วิตกกังวลไม่คิดมาก มันก็จะรู้สึกผ่อนคลาย พอผ่อนคลายปุ๊บร่างกายก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะก็คือมันจะง่วงนอนและมันจะหลับ ผ่อนคลายหลับได้ง่าย นะครับ ตัวต่อมาครับก็คือน้ำผึ้ง นะครับ แน่นอนครับน้ำผึ้งเนี่ยก็จะมีทริปโตเฟนซึ่งเป็นกรดอะมิโน นะครับที่จะช่วยในการผลิตเซโรโทนิน เมลาโทนิน ซึ่งก็จะไปช่วยให้เราผ่อนคลายคลายความวิตกกังวล มีส่วนสำคัญทำให้เราหลับนี่แหละนะครับแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ นะครับที่สำคัญต่อร่างกายอีกโอ้โหประโยชน์มันเยอะจริงๆนะ เจ้าน้ำผึ้งเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยผมไปทำรายการโทรทัศน์นะเขามี ยาลูกกลอน ก็เรียกว่ายาที่จะทำให้เราเนี่ยทานแล้วอายุยืนยาอายุวัฒนะ มันจะ เป็น เป็นอาหารนะส่วนผสมที่มาจากรสชาติที่แตกต่างกันนะก็คือ ขมจัดนะก็คือมะระ เปรี้ยวจัดมันก็จะมีพวกมะขามเปียก นะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหวานก็คือน้ำผึ้งเนี่ยผสมกันปั้นเป็นลูกกลอน นี่คือยาอายุวัฒนะของคนไทยนะ นะครับเนี่ยนะครับที่สำคัญ นะพอทานก่อนนอนแล้วมันก็จะทำให้ช่วยให้เราเนี่ย ผ่อนคลายแล้วก็หลับได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ตัวสุดท้ายครับที่นำเสนอในวันนี้ที่จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้นก็คือข้าวกล้อง นะครับข้าวกล้องเนี่ยนะครับจะช่วยลดความเครียดคลายความวิตกกังวล ช่วยสมองรู้สึกผ่อนคลายและก็ทำให้ร่างกายเนี่ยนอนหลับได้ง่ายขึ้นที่สำคัญคือเวลาหลับแล้วหลับสนิทด้วยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่าเราก็ไม่ควรที่จะทานใกล้เวลานอนจนเกินไป จะทานข้าวกล้องเนี่ย ทานแล้วต้องทิ้งช่วงสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วค่อยนอน มันก็จะทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้นหลับได้ผ่อนคลาย นะไม่ใช่ ทานเสร็จแล้วนอนเลยเงี้ยนะร่างกายมันกำลังเผาผลาญกำลังทำงานโอ้โหงี้นอนไม่หลับนะต้องทานก่อนนอนสัก 3-4 ชั่วโมงถ้าเรานอนเป็นประจำสัก 3-4 ทุ่มเนี่ยสัก 5 โมงเย็นเนี่ยควรจะทานละถ้าเป็นข้าวกล้องนะก็คือพูดง่ายจะเป็นมื้อหนักแล้วล่ะนะครับนี่คืออาหาร10อย่างครับ ที่ทานแล้วจะทำให้เราเนี่ยหลับได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย นมอุ่นๆกีวีนะครับ กล้วยหอม ปลาแซลมอนนะครับเมล็ดอัลมอนด์นะครับข้าวโอ๊ต ชาคาโมไมล์ วอลนัทนะครับน้ำผึ้ง แล้วก็ข้าวกล้อง ลองสำรวจตัวเองดูครับว่าในแต่ละวันเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยก่อนนอนเนี่ยเราทานอะไรบ้าง แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะง่ายสุดๆเลยก็คือนมอุ่นๆนี่แหละอันนี้ก็ง่ายเลย ชงก่อนนอนดื่มก่อนนอนไม่มีประโยชน์นะครับหรือจะเป็นกล้วยหอมก็ได้นะครับเพราะไงคนไทยเรากับการทานกล้วยเนี่ยโอ้โห มันง่ายอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นซื้อไว้ติดตู้เย็นก็ได้ร้านสะดวกซื้อก็มีจำหน่ายทุกสาขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทานก่อนนอน อิ่มด้วย หลับสบายหลับง่ายด้วยเห็นไหมฮะโอ้โหง่ายๆเลย หรือบางคนอยากจะลองชาคาโมไมล์ก็ได้นะครับนี่คือ10อาหารที่ทานแล้วจะช่วยเรานั้นนอนหลับและผ่อนคลาย ย้ำนะครับว่าคนเราเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วควรจะหลับเนี่ยนะครับประมาณ7 ถึง 10 ชั่วโมงแต่คนที่เข้าสู่วัยเรียนวัยทำงานเนี่ยค่าเฉลี่ยก็คือนี่แหละฮะประมาณ8ชั่วโมง หลับแล้วต้องหลับสนิทหลับยังมีคุณภาพด้วยนะเดี๋ยวนี้มันมีนาฬิกาสมาร์ทวอชนะครับมันสามารถเช็ค เวลาเราเริ่มจะหลับร่างกายจะหยุดนิ่ง อุณหภูมิจะเปลี่ยนแปลงการหายใจจะเปลี่ยนเงี้ย นะครับมันจะเริ่มคำนวณละและจะคำนวณว่าพอเราหลับแล้ว หลับลึกหลับตื้นแค่ไหนตื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเราต้องหลับเราต้องหลับอย่างมีคุณภาพด้วยนะฮะเพราะอะไรครับเวลานอนหลับอย่างมีคุณภาพเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะเฟรชร่างกายมันจะสดชื่น นะครับไม่ใช่ตื่นมาแล้วโอ้โหปวดศีรษะอยากจะนอนต่อรู้สึกพอไปทำงานก็หาวนอนทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะต้องหลับอย่างมีคุณภาพด้วยเพราะฉะนั้นลองดูครับลองเลือกทานดูอะไรที่สะดวกอะไรที่ง่าย แล้วลองดูว่าพอทานไปแล้วสักระยะหนึ่ง ผลต่อร่างกายมันทำให้เรานั้นหลับได้ง่ายขึ้น หลับได้นานขึ้นมากหรือเปล่านะครับนี่คือข้อมูลดีๆครับที่นำมาเสนอกันในรายการเรื่องบนเตียงกับผมนายหมอนข้างนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์นะ 2 ทุ่ม ทาง YouTube prd7podcast จะมีตอนใหม่ๆมี EP ใหม่ๆที่จะมานำเสนอข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกท่าน ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี 99.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง 91.75 เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด 92.75 เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว 103.25 เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast